นะ สมมุติว่ามึงอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้ จะมีแก๊งมิจฉาชีพโทรมาเลย ตอนนี้คุณเป็นผู้โชคดีจันโทรจากบริษัทนั้นบริษัทนี้จะได้เงินเท่านั้นคุณจะมีโอกาสชิงรางวัลจะได้ตังค์เท่านี้ได้เบี้ยเท่านี้ มันโตเออแฮมโตมามันปลือโรเบอร์ก้อยก็คือมันกดจุ่มหมดนี่ มันก็ใจมาคำว่ากดจุ่ม ตัวนี้กดมันได้ก็เบ็ดไปเนาะ แต่จุ่มไม่ไก่ติด จุ่มไม่ติดจุ่มไม่ติดพร้อมอยู่ใต้ก้อนหนูกดจุ่มหมัก แต่จุ่มได้มั่งก็หมายความว่ากี่คม บายไร ใจดูกว้าง กดจุ่มเปลือยกดจุ่มคือดมกดเปื่อเปื่อมาตกเบอร์ก้อยก็มันบอกว่าคุณได้เบี้ยตอนนี้กำลังจะได้เท่านั้นให้คุณไปทำรายการที่ท่านี้วิทยุไม่ ทำรายการที่ตู้เอทีเอ็มหรือว่าทำธุรกรรมแล้วมันจะบอก ให้เรากดตามที่มันบอก พอเราโอนปั๊บเข้าไปเข้าในบัญชีมันชัดเพราะนั้นเราต้องระมัดและต้องระวัง ในปัญหาตรงนี้เออ จริงเตตำปลื้อ ให้เมืองหนุ่มก้าวใจพิษมันคิดว่าไปจุ่มปลา อย่าไปตื้อตื้อไอ้เมืองจำใบดี ความป้าเนี่ยไม่ใบดีเออ มึงคิดแล้วกูไม่ได้ขาดทุนปล่อยเมืองนั้นจอยกับประตูได้แหละกูคนขึ้นหนังตั้งรถแล้วเนี่ย กูไม่ออกที่ได้เมืองอยู่คนแต่ใจไม่ออกกันคนขึ้นแล้วกูตื้อว่าไม่เต็มอยู่อ้าว มันไม่เต็มไม่ใจรถไม่เต็มละ ตอนมันลงกูต่อเต็มขึ้นมา แรงอยากคนไม่ใครบาย เพราะนั้นที่นี่เรื่องการลอก เราต้องระวังให้ดีมันจะโตมาเราแน่นอนกูโตจริงแล้วกันแล้ว หันเออ ซอยมันโตมาเป็นไรเนี่ยว่ากวน จะเป็นพูดตอนนี้อันตัวบัญชีกูนี่เป็นกฎหมายพวกพันกับนักกายาเสพติดบัญชีมึงอันเออพวกพันกับนักกายาเสพติด มันว่าบัญชีคุณจะถูกอายัดถ้าคุณไม่ไปทำรายการที่ทีมตอนนี้ อ่าเนอ กูแค่ไปทำทันทีไม่ความว่ากูโอนให้มันเม็ดโอนตังที่ยังในบัญชีไม่โอนเด้ เดี๋ยวเบียร์อ่ะไม่นักบาทหนึ่งไม่เอาลอกไรกว่ากูติดธนาคารอยู่รู้เต่าด้อยป่านนี้เปลืองกันตายโอ่งแล้วนะโจรนั้น ผมโบครันแสดงว่าจริงตอนนี้ต้องระมัดระวัง ให้เรื่องไม่ไม่มากวังนี้แปลกๆโดยเฉพาะก็เดี๋ยวตู้ระจับมาเราว่าตอนนี้ล้านเราลูกเราก็จับไปเรียกขาต้อยแล้วมันให้เด็กรองอยู่ข้างๆมันว่าต้องเอาเบียร์ไปเจียทำไมเจียไม่ความว่า ต่อไปนี้ พาลูกหลานคุณจะตายเลยปะเนี่ยเพราะนั้นถ้าเราลงเจียเอาเบียร์ไปง่ายก็แสดงว่าเราเจียง่ายเจียโบลงแน่นอน มึงต้องเชื่อกูนู่นเลยนะเพราะว่าธนาคารชาติเขาอบรมเขาบอกมาแล้วว่าใครที่เรียกขาไต้ใครก็ตามแต่ เราสามารถแจ้งจับได้เพราะก็
ผัวจะเรียกให้มาพบฟ้าชายเพื่อเป็นวาสนาของเมจี มาทางนี้ลูกมาเมจีฟ้าชายก็อยากเจอด้วย
นะมาทางนี้ลูกมาทางนี้ก่อน จะได้เป็นบุญได้เจอกับฟ้าชายเชิญลูกเชิญ
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ สวัสดีนะจ๊ะฟ้าชาย เอ่อสวัสดีนะคะ
ครับ ให้กับเคย
ฟ้าชายคะ
ครับ
แม่ชีครับค่ะ แม่ชีมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ ฉันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเวลา ยี่สิบกว่าปีเห็นจะได้ค่ะ ฉัน มีความเดือดร้อนรบรากับสามีแล้วก็ ก็เลยเข้าหาพระธรรม
โอ้ก็เลย
ก็เลยเข้าหาธรรมะที่นี่ใช่จ้ะ
เขาว่าธรรมะไม่ปลื้อวังโบตื้อธรรมะอีกเขาว่านั้น
ใช่ ฟ้าชายคะ
ครับเฮ้คนแรกเขาเคย นักเลงเดี๋ยวนั้นอึ้งแลอึ้งแล เฮ้ อึ้งแล จือจีหึงตาเขียวปัด นกอาฆาตโยนบากผ่านตะวัด เอาฉันละมาควัดละกับกุดหรือตีหายวะมันไม่ตายโหงอยู่ตี
ฉันเองมาอยู่ที่นี่ก็ สบายดีร่มรื่นดีจ้ะ
โอ้ผมดีใจมากที่เจอ
ฟ้าชายเช่นกันค่ะ
น้องจี น้องจีเหรอ สวย น้องจี เบอร์โตเบอร์ไรน้อง สวย ศูนย์แปดจี ยัง
สวัสดีนะคะ
ครับพี่ร่วงนี่น้อง น้องชื่ออะไรอะคะ
ฉันชื่อหงค่ะ
อ๋อ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโจดาครับ สวยไหวตัวมงหมด อะไรแกมปรีด
คนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
เออ ผมนำแข้งครับ ไม่ปากมาจมกับกองกู ไป อร่อยใจ น้องจี
ค่ะ
จึกน้องนายอะบวชเลย บวชก็ไม่เคยเห็นใครได้เป็นสมภารจีที่มันมาก็เพื่อแล้วนั่น ไปได้ตลกแม่จีรำคาญต่อเราเลย
ขอลาก่อนนะจ๊ะฟ้าชาย
โชคดีครับแม่ชี
อ่าหนูไปก่อนนะจ๊ะหลวงพ่อ
ฟ้า ไม่โจ้นี่ดิ ว่ากัน
เอ่อเดี๋ยว ฉันขออนุญาตไปกวาดใบโพธิ์ที่ในลานวัดก่อนนะเจ้าคะ
ไป จริงช่วย ไม่คิดทีที่ ทำไมร้อยไปเกิดชุดใบผู้แม่ชีไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ ใช่ไหมเนาะ โดน มันมาก็เปิดแล้ว